สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำคาถาเจริญโภคทรัพย์มาฝากทุกท่านกันนะครับ ดูข้อมูลแล้วมีประโยชน์นะครับ เลยนำมาฝากกัน คาถาเจริญโภคทรัพย์นี้มีคุณวิเศษที่จะช่วยให้ประสบแต่ความสุขความเจริญครับ อุดมสมบูรณ์ด้วยสมบัติ มั่งมีโชคลาภครับ ใครที่ได้สวดเป็นประจำนะครับ จะสำเร็จสมประสงค์ครับ บทสวดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตั้งนะโมสามจบก่อนครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อจากนั้นท่องคาถาบทนี้เก้าจบนะครับ แต่ผมท่องเป็นตัวอย่างให้หนึ่งจบนะครับ Niccaṃ kālaṃ piyaṃ hoti, devatāpi nippateyyaṃ, mahātejaṃ bale nene teje jayatu jayamaṅgalaṃ นะครับ ให้สวดเก้าจบนะครับ สวดเก้าจบตอนเช้าหรือก่อนนอนนะครับ ผมบอกอยู่เสมอว่าการที่จะใช้คาถาให้เกิดผลนั้น ตัวเราต้องมีศีลธรรม ตัวเราต้องมีศรัทธาในคาถา รวมทั้งขณะที่เราท่องคาถา เราจะต้องมีสมาธิแน่วแน่และจดจ่อที่บทของคาถานะครับ รวมทั้งทั้งหลายทั้งปวงเลย เราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ คาถานั้นจึงจะเอื้ออำนวยและช่วยให้เราประสบผลสำเร็จ คนดีมีศีลธรรมต้องมีสุจริตธรรมทั้งสาม คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่ดื่มไม่เสพเครื่องดองของเมานะครับ รวมทั้งเป็นคนที่มีความประพฤติตามหลักอารยธรรมที่ถูกต้องนะครับ รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดี คาถาที่ใช้ทุกคาถาจึงจะได้ผลและประสบความสำเร็จนะครับ การใช้คาถาไม่ได้หมายความว่าท่องแล้วสำเร็จได้เลยนะครับ ต้องท่องไปด้วยระยะเวลาที่พอสมควรนะครับ ปฏิบัติจริงตามเวลานานพอมากพอนะครับ คาถาจึงสำเร็จได้นะครับ หลายคนเข้าใจว่าท่องปุ๊บสำเร็จปั๊บ คงไม่ใช่อย่างนั้น ลองดูนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับ เรื่องดีๆ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ